เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล สัปดาห์ที่ 16 ภาคเรียนที่ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องความเสื่อมอำนาจของสุโขทัย คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของอักษรเจริญทัศน์ เนื้อหาในคลิปนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงที่ 1 ก็คือความเสื่อมอำนาจของสุโขทัย และช่วงที่ 2 ทบทวนชวนคิดหรือฟื้นความทรงจำ เราจะมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยไปพร้อมๆกัน ทีละข้อ ทีละข้อ ทีละเรื่องนะครับ เรามาดูที่ความเสื่อมอำนาจนะครับ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเสื่อมอำนาจลงในที่สุด แล้วก็ต้องสูญเสียอำนาจให้กับอาณาจักรอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกัน อันแรกก็คืออำนาจทางการทหารของสุโขทัยนะครับ เริ่มอ่อนแอ เช่น การที่อยุธยายกมาตีเมืองพิษณุโลกได้ จนพระมหาธรรมราชาที่ 1 แห่งสุโขทัยต้องส่งทูตมาเจรจาขอเมืองคืน และการที่พระมหาธรรมราชาที่ 2 ไม่สามารถปราบหัวเมืองหงสาวดีที่ตั้งตัวเป็นอิสระได้เป็นต้น แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอทางด้านการทหารของสุโขทัยได้เป็นอย่างดีเลย 2. เกิดการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองภายในราชวงศ์พระร่วง เช่น กรณีเกิดความขัดแย้งระหว่างพระยาบาลแล้วก็พระยาราม เราเคยเรียนหลายรอบแล้ว พระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 2 นะ จนมีการสู้รบกันเองทำให้เกิดความอ่อนแอภายในราชสำนักนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ การค้าขายกับต่างประเทศเริ่มซบเซาลง เนื่องจากว่าหัวเมืองมอญซึ่งอยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลมากกว่า กับอยุธยาก็เหมือนกันนะครับ อยู่ตอนใต้ มีความเข้มแข็งขึ้นทำให้สุโขทัยเนี่ยถูกแย่งชิงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะครับ กล่าวโดยสรุปนับตั้งแต่บรรพบุรุษไทยได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น เมื่อพุทธศักราช 1792 อาณาจักรแห่งนี้ได้มีพัฒนาการในด้านต่างๆมาโดยตลอด ทางด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ส่งผลให้อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรือง ราษฎรอยู่ดีมีสุข และมีความมั่นคง จนสามารถขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง สุโขทัยดำรงอยู่มาได้ 200 ปีเศษ หลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปแล้ว อำนาจทางการทหารของสุโขทัยเริ่มอ่อนแอ เกิดการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง การค้าซบเซา ส่งผลให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงตามลำดับ และถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยเช่นกัน ในพุทธศักราช 2006 มรดกทางภูมิปัญญาไทยอันทรงคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย เช่น การประดิษฐ์ตัวอักษรไทย การสร้างพระพุทธรูป การชลประทาน เครื่องสังคโลก เป็นต้น ได้ตกทอดสืบมา ถึงอนุชนรุ่นหลัง และบางส่วนก็ยังมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักถึงคุณค่าและจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ และบรรพบุรุษไทยที่ได้สร้างสรรค์มรดกอันล้ำค่าขึ้นมา และควรร่วมมือร่วมใจกันธำรงรักษาให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป เด็กๆทำงานตอบคำถาม 6 ข้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่เหนื่อยกันนะ เดี๋ยวเรามาทำงานที่ 3 นะครับ เป็นใบงานทบทวน ซึ่งถ้าเด็กๆเนี่ยสะดวกที่จะปริ้นก็ให้ปริ้นออกมา คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็หรือถ้าเด็กๆเนี่ยไม่สะดวกจะปริ้นก็เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นใบงานไว้ให้ แล้วเด็กๆก็ลอกโจทย์นะ แล้วก็ทำลงสมุดได้เลยนะครับ สำหรับข้อที่ 4 5 7 11 13 แล้วก็ 15 คุณครูจะให้เด็กๆทำเอง ส่วนข้ออื่นๆ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำงานที่3กัน ข้อ1 2 3คุณครูพาทำนะ มาดูโจทย์ หลักฐานใดที่ช่วยยืนยันว่าชาวสุโขทัยมีความเจริญมาก่อนหน้าที่จะได้รับการสถาปนาเป็นราชธานี คุณครูอาจจะเติมแต่งนิดนึงไม่เป็นไรนะ อ่ะ มา อันแรกคือเรื่องราวของเอกสารจีน ศาสนสถานศิลปะขอม พระราชพงศาวดารกรุงสุโขทัย ขอโทษ สุดท้ายก็คือ ข้อความที่ปรากฏในศิลาจารึก ถาม ก่อนหน้าที่จะมีสุโขทัยมีศิลาจารึกหรือยัง ข้อนี้ตัดทิ้ง เพราะว่าตัวอักษร ถูกสร้างในสมัยพ่อขุนราม ต่อไป พระราชพงศาวดารแห่งกรุงสุโขทัย อันนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้ไหม อันนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่จีนเนี่ยมันยังค่อนข้างอยู่ห่างไกลอยู่ คุณครูยังคิดว่าตัดออกไปก่อนก็ได้มั้ง เราก็เหลืออยู่แค่2ข้อ ก็คือ ข้อขอไข่กับคอควาย ทีนี้เรามาดู2ข้อนี้ ตามหลักฐานนะครับที่วัดพระพายหลวง สันนิษฐานว่าบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนสุโขทัยเดิม เป็นหลักฐานของชุมชนสุโขทัยในยุคแรกที่ได้รับอิทธิพลจากขอม นั่นก็คือที่วัดพระพายหลวง รับอิทธิพลจากขอม ฉะนั้นข้อนี้ดูมีความเป็นไปได้ ตอบข้อขอไข่ มาดูต่อ ข้อต่อไปครับ การสถาปนากรุงสุโขทัยเกิดจากวิธีใด เกิดจากวิธีใด รู้ไหม อันนี้รู้ไหม ถามก่อน เกิดจากวิธีใดครับ มีผู้นำที่เข้มแข็งชุมชนสุโขทัยเป็นแหล่งพำนักที่ยั่งยืนและปลอดภัยของผู้คน เพราะมีหน้าที่เนี่ย มีผู้นำที่มีความสามารถเนาะ เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พ่อขุนบางกลางหาวแล้วก็พ่อขุนผาเมืองเนี่ย ช่วยกันขับไล่ขอมสะบัดโคนลำโพงออกจากพื้นที่ไป ข้อนี้เราก็จะตอบว่าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจ คอควาย มาดูข้อ3 ข้อต่อไป ข้อ3เนี่ยเขาบอกว่า พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองมีความสำคัญต่อการสถาปนากรุงสุโขทัยอย่างไร อันนี้ต้องตอบได้คืออะไร เป็นผู้นำกำลังขับไล่ขอมสบาดโขลนลำพง ข้อ 4 อันนี้ทำเอง คุณครูวงไว้ ทำไงดีล่ะ ไฮไลท์ไว้ให้ละกันนะ ว่าให้ทำเอง ข้อ 5 การปกครองแบบพ่อปกครองลูกส่งผลดีอย่างไรต่อสุโขทัย ข้อนี้ก็ ทำเองอีก 1 ข้อ ข้อที่ 6 มาดู พระมหากษัตริย์ จะต้องทรงเป็นธรรมราชาแสดงว่าพระมหากษัตริย์ต้องปฏิบัติต่อประชาชนอย่างไร อำนาจเต็มที่เนี่ยคุณ
ใช้อำนาจเต็มที่เนี่ยจะเป็นธรรมราชาได้จริงๆหรอ จะมีความเป็นธรรมที่สุดจริงหรอ
ขยายอาณาเขตกว้างขวาง อันนี้ก็เกี่ยวกับประชาชนไหมอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยเกี่ยวเนาะ ทรงออกผนวดถือเพศบรรพชิต เอาออกผนวดแล้วจะมาดูแลประชาชนยังไง ข้อนี้ก็ไม่ใช่ตอบมาได้ข้อเดียวเลยคือข้อ ขอไข่ดูแลประชาชนให้มีความสุข ต่อไป รูปแบบการปกครองสมัยสุโขทัยเป็นอย่างไร ข้อที่ 7 ทำเอง ข้อ 8 ต่อไปข้อ 8 พ่อขุนรามคำแหงทรงโปรดให้นำกระดิ่งมาแขวนไว้ที่หน้าประตูวังเพื่อจุดประสงค์ใด เพื่อให้ประชาชนมาร้องทุกข์ แล้วพระองค์ก็จะออกมาตัดสินคดีความด้วยพระองค์เองตอบ กอไก่ ไม่งง เรียกเสนาบดีประชุมเกี่ยวไหม ทำไมต้องเอาไปไว้อยู่หน้าประตู พระองค์จะเสด็จออกมาเพื่อตีระฆังนี้เหรอ ก็ยังไม่ใช่ปะล่ะ มาดูต่อ แจ้งข่าวศึกสงคราม ต้องเสียงถึงตีระฆังเลยเหรอ ใช้สั่นในวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญทางศาสนามีทุกวันไหมอะ ก็ไม่ได้มีทุกวันแล้วเราจะเอากระดิ่งมาติดไว้ทุกวันเพื่ออะไรถูกปะ มาดูต่อ ข้อ 9 ข้อ 9 ลักษณะการทางการค้าของสุโขทัยตรงกับข้อใด ก็คือค้าขายเสรีมันตรงกับข้อความที่บอกว่า อุ้ยขอโทษครับ ที่บอกว่าใครจะใคร่ค้าม้าค้า จำได้ไหม ใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้า ตอบข้อคอควายนี่แหละ ราษฎรค้าขายสินค้าได้แค่บางชนิดก็ยังไม่ถูกนะ ต่อไปข้อที่10 สุโขทัยได้แก้ไขปัญหาการเพาะปลูกด้วยวิธีใด สร้างระบบชลประทาน อันนี้ยังมี เพาะปลูกต้องใช้ระบบชลประทานถูกไหม นี่ก็ยังพอถูก รับประกันราคาผลผลิต อันนี้ก็ น่าจะเกินไปหน่อย ให้ราษฎรทำนาในที่ลุ่ม อันนี้ก็น่าสนใจนะ แจกพันธุ์ข้าวแล้วก็ปุ๋ยแก่ราษฎร อันนี้ไม่น่าจะใช่ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ ขอไข่ นะ ต่อไปข้อที่11ทำเอง ข้อที่12สินค้าหลักของสุโขทัยคือข้อใด สุโขทัยเนี่ยนะ เครื่องสังคโลกเนี่ยยังค่อนข้างมาท้ายๆหน่อย สิ่งทอผ้าไหม ก็ยังไม่น่าถึงขนาดนั้นมั้ง ผลผลิตทางการเกษตรอันนี้มีความเป็นไปได้อุ้ยขอโทษคุณครูติ๊กกิจ ของป่าเนี่ยเป็นไปได้มาก นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสินค้าส่งออกของสุโขทัย เดี๋ยวเรามาดูสินค้าส่งออกกัน สินค้าส่งออกของสุโขทัยนะเด็กๆ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศของป่าหายากพริกไทยน้ำตาลงาช้าง สัตว์ป่าหนังสัตว์นอแรดเป็นต้นแบบนี้ ข้อนี้จึงตอบ ของป่า ถ้าจะให้มาตอบว่าผ้าไหมเนี่ยสินค้านำเข้าก็คือ ผ้าไหมผ้าทอ เครื่องประดับอัญมณีมันใช่ไหมล่ะ นะ มาดูต่อข้อ13ข้อ13อันนี้ทำเอง ต่อเข้าไปข้อ14ข้อ14ทำเองไหมยังไม่ต้อง ข้อ14เขาบอกว่าแนวทางการสร้างความสงบสุขของ สังคมสุโขทัยจากหลักฐานที่ปรากฏนิยมใช้วิธีใด ให้คนอยู่ในศีลธรรมแน่นอนสุโขทัยเป็นเมือง ศาสนาเลยนะ ใช้อะไรล่ะใช้ไตรภูมิพระร่วงของครูเขียนขึ้นมาแบบนี้แล้วกันนะ ไตรภูมิ มีการใช้ไตรภูมิพระร่วงนะ ลงโทษอย่างรุนแรงเนี่ยดูทรหดเกินไปแล้วมาบอกว่าให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นธรรมราชาเนี่ยไม่น่าใช่อันนี้ยังพอโอเคเข้าใจได้เนี่ย แต่ว่าออกกฎหมายที่เข้มงวด2ข้อนี้ ดูขัดกับเรื่องอื่น อุ้ย เอาใหม่ ดูค่อนข้างขัดอยู่ ต่อไป ข้อ15 ข้อ15อันนี้นะเด็กๆก็ ทำเอง สุโขทัยได้รับอิทธิพลการนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงมาจากไหน มาจากลังกา เพราะว่าเป็นลัทธิลังกาก็ต้องมาจากลังกา ลังกานี่นครศรีธรรมราชนี่ แต่นี่ก็น่าสนใจเด็กๆคิดว่ามาจากลังกาหรือนครศรีธรรมราช เอ๊ะพอเห็นช้อยแบบนี้คุณครู เริ่มจะ อันไหนวะ เริ่มจะมีความเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะยังไงยังไงอยู่ นะสุโขทัยนครศรีธรรมราชมีความ เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ โอเคตอบได้ทั้งสองข้อเลย คุณครูอนุญาต อนุโลมให้ตอบได้2ข้อ 17การมีความสัมพันธไมตรีกับล้านนาส่งผลดีอย่างไร ช่วยในยามสงครามแน่นอนปลอดภัยทางทิศเหนือด้วยอันนี้2ข้อนี้เนี่ยถูก แต่เดี๋ยวเรามาดูแผนผังแผนที่ สุโขทัยเนี่ยเป็นแบบนี้ นะ ล้านนาอยู่บริเวณนี้ นะอยู่แถวๆข้างบนเนี่ย ช่วยทางด้านทิศเหนือจริงไหมทางด้านเหนือ จริงคุณครูจึงอยากให้ตอบข้อขอควายมากกว่า นะแต่ว่าใครตอบข้อกอไก่มาก็ไม่ผิดนะ รูปคุณครูเละนิดนึง มาดูต่อไปข้อ18ข้อใดเป็นลักษณะทางความสัมพันธ์กับลังกา ลังกาส่งเครื่องบรรณาการให้สุโขทัย สุโขทัยถ่ายทอดพระพุทธศาสนาให้ลังกาข้อนี้โอ้โห ข้อนี้อยากจะ ใครตอบข้อนี้ครูแบบว่า โกรธนะ ลังกาสิเข้ามาหาไทยไม่ใช่ไทยไปหาลังกานะ อย่ามั่วนะ ต่อไปลังกาถ่ายทอดพระพุทธศาสนาให้สุโขทัยอันนี้ข้อนี้พอโอเคอยู่ สุโขทัยเผยแพร่อำนาจแผ่ขยายอำนาจเข้าครอบครองเลยเหรอ ดูประเทศไทยปัจจุบันอยู่แบบนี้ ลังกาเป็นเกาะอยู่ตรงนี้เข้าไปครอบครองเลยเนี่ยนะ ไม่น่าใช่มั้ง ข้อนี้ก็ยังผิด ไม่ใช่หรอก สรุปตอบอะไรลังกาส่งเข้ามาหรือว่าเราส่งออกไป เด็กๆ เผยถ่ายทอดพระพุทธศาสนาข้อนี้ตอบ ถ่ายทอดถ้าส่งเครื่องบรรณาการเนี่ยมันต้องเป็นสุโขทัย ส่งให้จีนนะเพราะเหตุใดจึงจีนจึงติดต่อการค้าเพราะว่า เพื่ออะไรเอ่ย เพราะว่าสุโขทัยแสดงความอ่อนน้อมต่อจีนนี่ไง เชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้ข้อต่อไปข้อใดเป็นภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยนั่นก็คือ เครื่องสังคโลกสลีดพงทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าตอบเป็น ชลประทานถ้าตอบเป็นชลประทานต้องเป็น สรีดพงเก่งมากเด็กๆสรีดพงเนี่ยเป็นการสร้างทำนบสี่เหลี่ยมนะโอเคถ้า ไม่งงแล้วก็เชิญทำข้อที่ไม่ได้ทำนะ
จบคลิปนี้แล้วนะครับ เทอมนี้เราเรียนการมาทั้งหมด 10 เรื่องเลย เด็กๆยังจำตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปสุดท้ายได้ใช่ไหมครับ คุณครูมีใบงานเพิ่มเติมไว้ให้สำหรับให้เด็กๆเนี่ย ได้ดูว่าเด็กๆเรียนอะไรมาบ้าง แล้วก็เอากลับไปทบทวนมาทำเป็นใบงานนั้น ตอบคำถามแค่ 20 ข้อ อันนั้นคือเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ส่วน เนื้อหาในเทอมนี้นะครับ ก็มีไม่ยากเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุโขทัยทั้งคลิปทั้งเทอมเลยนะ ทุกคลิปเนี่ยคุณครูมีงานให้น้อยมากๆแล้วในเทอมนี้ งานถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ย ช่วงเวลาที่เด็กๆว่างดูคลิปเนี่ยสั้นนิดเดียวเอง กลับไปแล้วเด็กๆก็กลับไปทบทวน ตามงานที่เด็กๆค้างมาแล้วก็นำมาส่งคุณครูให้ครบ ทุกงานนะครับ คลิปนี้มีทั้งหมด 3 งาน โดยงานที่ 1 กับงานที่ 2 เนี่ย เป็นงานที่ อาจจะต้องเด็กๆจะต้องคิดเองนิดนึง กับงานที่ 3 เป็นงานที่คุณครูเฉลยไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเลยมากกว่าครึ่งด้วยนะมันก็เหลืออีกนิดเดียวเองเด็กๆทำกันได้นะครับ ถ้าเด็กๆสงสัยตรงไหน ถามคุณครูมาได้นะครับ สวัสดีครับ